สวัสดีครับมาพบกันอยู่แล้วครับอาจารย์จะสอนวิธีการคำนวณเลขเด่นบนนะครับ อี พี สอง ครับ วิธีการคำนวณครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สองครับ นี่วิธีการคำนวณ สูตรก็บอกอยู่ว่านี่เอารางวัลที่หนึ่งมาวางรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัว สามตัวหน้าข้างหนึ่งข้างสองเลขท้ายสามตัวข้างหนึ่งข้างสองนะครับ สูตรบอกว่าสิบบวกหน่วยบวกหน่วยข้างหนึ่ง แล้วก็บวกศูนย์บวกเก้านี่อ่า บวกให้ได้ครับ อย่างเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้าวางเก้า เก้าบวกเก้าก็เป็นแปดนะได้เก้ากับแปดวันนี้ออกแปดออกหนึ่ง มาแปดอ่าเข้าใจไหมครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะ เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่งวางหนึ่งไว้หนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์เด่นหนึ่งกับศูนย์นะ ออกห้าหนึ่งเจ็ด alright หนึ่งนะครับ อ่าทำต่อมาครับ เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยเลขท้ายสองตัว ที เอฟ up นะ ที เอฟ หนึ่ง one plus seven b เอ่อแปดนะ plus four แปดบวกสี่เป็นสองเอาสองนะได้ two two plus zero ได้สอง two plus nine be equal หนึ่ง alright two and one lottery out seven two five alright two นี่ไง อ่าเข้าใจไหมครับ อาจารย์ต้องพูดในภาษาอังกฤษ ปนนิดหน่อยครับเพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาดูเราด้วยนะ สองกับหนึ่งนะอ่าทำงวดต่อไปนะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์เด่นศูนย์กับหนึ่งออกสองบวกหนึ่งก็มาหนึ่ง เห็นไหมครับมาหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์นะวางศูนย์ไปเลยศูนย์เข้าไปบวกเก้าก็ได้เก้าเด่นศูนย์กับเก้านะเลขเด่นนะออกเจ็ดห้าศูนย์ก็มาศูนย์ ก็จะตามนี้นะครับ มาศูนย์ ทำงวดต่อไปครับห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่งนะ อ่า ห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกทีนะเออหกบวกศูนย์ก็เป็นหกหกบวกเก้าเป็นห้าอ่าขอโทษทีครับเมื่อกี้บวกผิดไป คล่อมกันไปครับหนึ่งหกกับห้าออกสี่เจ็ดห้ามาห้า อ่าบวกต่อไปเจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้าเด่นศูนย์กับเก้า ออกเก้าสามห้า เห็นไหมครับ อ่านักเรียนงงไหมครับ งงไหมก็ ดูกันต่อไปนะ อาจารย์ให้ดู เต็มๆครับ งวดต่อมาครับ เราต้องตามเพื่อนนะครับ เมื่อกี้ออกตัวไหนแล้วนะ ศูนย์กับเก้าเก้าสามห้าใช่ไหม อาจารย์หมุนนี่ก่อน ชึบอ่าให้ไปดูข้างล่างด้วย เก้าสามห้านะอ่ะบวกต่อไปนะสามบวกห้าเป็นแปดแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะเป็นสิบเจ็ดนะแต่ว่าเอาเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ก็เป็นเจ็ดเอาวางไว้ก่อน เจ็ดบวกเก้าก็เป็นหกอ่าได้เจ็ดกับหก ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเห็นไหมครับ ถูกต้องนะ เจ็ดกับหก หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ถูกต้องเจ็ดนะมาเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกศูนย์เป็นสามสามบวกเก้าก็เป็นสองเด่นสามกับสองลอตเตอรี่เอาสามเจ็ดสองครับเห็นไหมเด่นสามกับสองถูกต้องสองตัวเอาไปวิ่งได้ครับแต่ระวังนะบางสูตรมันจะหลุดไม่เดินต่อบางสูตรมันก็เดินต่อ วัดดวงครับ คัดเอาว่าสูตรไหนเอาไปเล่นนะอาจารย์ไม่คัดให้หรอกแต่นำเสนอสูตรตอนนั้น อ่าเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกสองเป็นหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์ บวกตามสูตรครับเด่นหนึ่งกับศูนย์หกศูนย์สามเจ็ด อ่า เห็นไหมครับ งวดต่อไปครับงวดต่อไป ถึงไหนแล้วอ๋อ สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปดเป็นแปดแปดบวกศูนย์ก็เป็นแปดเนี่ยนะ เป็นแปด แปดบวกเก้าก็เป็นเจ็ดได้แปดกับเจ็ด นะครับแปดกับเจ็ด ออกเจ็ดบวกหนึ่งก็ถูกเจ็ดนะ อ่าถูกเจ็ด ต่อมาครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้า ห้าบวกเก้า ก็เป็นสี่นะ ห้าบวกเก้าเป็นสี่ นี่นะ ต้องบวกตรงนี้ทุกครั้งนะเห็นไหมนี่นี่คือสูตรนะ บวกทุกครั้งเลยนะ ห้ากับสี่ ออกสองห้าแปดเห็นไหมครับ เอามาทำงวดต่อไปนะ ก็ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกศูนย์ก็เป็นสามนะ สามบวกศูนย์ตรงนี้ต่อเลยนะ สามบวกศูนย์เออ ก็เป็นสาม เป็นสามนะครับ สามบวกเก้าตามสูตรนะ สามบวกเก้าก็เป็นสอง เป็นสามกับสองออกสองสามห้า อันนี้อาจารย์กัดสูตรมาให้ดูครับ ท่านที่เป็น วี ไอ พี ก็มาดูได้ครับ เอาไปเทียบกับที่อาจารย์โพสต์ให้ดูในห้อง วี ไอ พี นะครับ เด่นสามกับสองออกสองสามห้าถูกต้องครับ จะทำงวดนี้นะครับงวดวันที่ สามสิบธันวาหกสี่นี่ครับสามสิบ สิบสอง หกสี่นี่ งวดนี้ จะทำงวดนี้นะ จะทำงวด สามสิบ สิบสอง หกสี่นี่งวดนี้นะ ก็ตามนี้เลยสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเอาห้าตัวเดียวนะห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้าวางไว้ห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเนี่ยตัวเนี้ยโค้ดไงห้าบวกเก้า ก็เป็นสี่เด่นห้ากับสี่ครับงวดวันที่ สามสิบธันวาเนี่ยครับเนี่ยในสามตัวเนี่ย จะมาตำแหน่งไหนหรือจะไม่มาเลยนะครับ เด่นห้ากับสี่นะครับ สูตรงวดใหม่เนี่ย แต่บางทีนะเดินต่อบางหลุดด้วยบางสูตรนะอันนี้เป็นสูตรที่สองครับเป็น อี พี สองเลยนะ อี พี สองแล้ว ครับ อ่า สำหรับท่านที่ ดูมาตั้งแต่ต้นนี่ เป็นไง บ้างครับ งงไหม ถ้างงก็ใกล้ควรให้ดีครับย้อนไปดูใหม่อาจารย์ทำให้ดู นะครับเลขนี้มาจากไหน ที่เราคำนวณนี่ก็คือเลขรางวัล ที่มันออกไปแล้วครับ นี่คือรางวัลที่หนึ่งครับวัดรางวัลที่หนึ่งออก หกสามเก้าสองสามห้ารางวัลที่หนึ่ง number one award เนี่ย เลขท้ายสองตัว two digit down นะครับแปดสามนี่ดาว นี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็เอามาวางเรียงกันแบบนี้นะ นะครับ บวกกันตามสูตรที่ อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยครับบวกนี่นี่คือสูตร ประจำนะครับเนี่ย สิบบวกหน่วย เนี่ยคือตัวนี้ตัวนี้ สิบ หน่วยนี่คือตัวนี้ตัวนี้หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะแล้วมาบวกศูนย์บวกเก้าอ่าโอ้ อ๋อหลุดไปแล้วเดี๋ยวนี้ อืม เมื่อกี้ดับ หน้าจอปิดไปเลยนะนะโอเคครับยังตามนี้อยู่นะ เดี๋ยวหน้ากับสี่จะมาหรือจะหลุด นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ทำกันไปเดี๋ยวมันก็ถูกเอง นะหวยเนี่ยคิดมากก็ไม่ดี นะครับโอเคนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับจะได้ไม่เสียโอกาส อาจารย์ก็จะทำสูตรมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้เยอะๆหน่อยจะได้มีกำลังใจจัดทำให้นะครับ วันใหม่นี้โอเคครับสวัสดี